แบบเร็วแบบน้ำเลย
ค่ะ
นะฮะทีนี้มันมีข่าวหนึ่งหลังจากที่มันมีข่าวที่เขต8ยิงทางกู้ภัยแล้วก็มันมีข่าวหนึ่งที่แบบทำให้คนที่เดือดร้อนเขายิ่งกระทบไปใหญ่ว่าทหารเองก็ถอนกำลัง เพราะบอกมีทหารโดนยิงจนเสียชีวิตล่าสุดนะครับยืนยันข้อเท็จจริงนะฮะพลโทนรทิพย์โพยนอกแม่ทัพภาคที่4ท่านออกมาบอกแล้วนะครับว่าไม่มีทหารถูกยิงเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติภารกิจเข้าไปช่วยเหลือน้ำท่วมในหาดใหญ่นะฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คงเป็นลักษณะข่าวภาพเมื่อกี้ที่เป็นการยิงขู่ทีมกู้ภัยอะครับจากประชาชนในพื้นที่เขต8นะฮะที่อาจจะไม่พอใจหรือมีปัญหาอะไรแม่ทัพภาค 4บอกว่าได้กำชับทุกหน่วยที่เข้ามาช่วยน้ำท่วมเนี่ย ให้รายงานตัวต่อศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัยส่วนหน้าหรือว่าสปกช.ที่กองบิน 56 นะครับคือต้องเช็คชื่อทุกคนทุกราย เพื่อให้รู้ว่ายังอยู่ครบถ้วน และจัดผู้นำผู้ประสานเนี่ยนำเข้าพื้นที่ เขาไม่ทหารให้ผู้นำชุมชนเนี่ยพาเข้าไปผู้ขับหน่วยในแต่ละจุดรับผิดชอบครับต้องหารือหลังจากนี้นะมาตรการควบคุมอาวุธปืนของประชาชนในช่วงประกาศพรกฉุกเฉินด้วย นี่เป็นกระแสข่าวลือที่มันออกมาและท่านยืนยันนะฮะไอ้ที่กังวลว่าทหารโดนแบบนี้ปุ๊บจะถอนกำลังการไปช่วยเหลืออันนี้ไม่จริง นะครับล่าสุดทหารเองก็ยังคงส่งเจ้าหน้าที่ลงไปนะฮะทั้งเรื่องของการช่วยผู้อพยพส่งเรื่องของอาหารการกินนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้กระจายไปครบทุกจุดนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ทีนี้นะคะคุณผู้ชมการขอความช่วยเหลือณเวลานี้เยอะแยะมากมาย
ใช่
หลั่งไหลมาหลากหลายทางมากๆนะคะ
ครับ